สวัสดีค่ะ มาเล็มใบ ต้องใช้คำว่าเล็มใบ เพราะว่ายอดแก่ๆมันไม่อร่อย เนี่ยค่ะถ้าแก่ขนาดเนี้ยไม่อร่อยแล้ว เนี่ยเก็บพลูคาวเสร็จแล้ว โอ้แต่ถ้าแบบเนี้ย เนี่ยเป็นยาดีเลยนะคะ ใบด่างๆแบบเนี้ย เก็บพลูคาวเสร็จแล้ว จะไปเก็บสะระแหน่ค่ะ แต่เก็บไปไม่มาก เมื่อวานฝนจะตกก็ไม่ตก ผักเลยเหี่ยว ยอดงาม เก็บไปเท่านี้ก่อนนะคะ มันกินไม่ทัน ถ้าใครชอบขมๆแบบแคนาแคป่า เก็บไปลวกนะคะ แต่ควรที่จะเก็บในช่วงบ่าย เพราะช่วงเนี้ยมันจะมีมด ไม่รู้มีมดหรือเปล่า มันขมเหมือนดอกแคป่าเลย ขมเหมือนกันเลยค่ะ พริกปีศาจงามแล้วค่ะ ไม่แน่นะ อาจจะโตให้ได้เก็บ งามแล้ว ต้องหาถาดมารองกระถาง เพราะเวลารดน้ำแล้ว น้ำมันจะไหลออกจากกระถางค่ะ งามนะคะเนี่ย ปลูกรวมเลยวันนั้นน่ะ 4 ต้นค่ะ ปลูกรวมกันทั้ง4ต้น ถอนที่ไม่ต้องการทิ้ง ไม่แน่อาจจะได้เห็นพริกผีต้นนี้ออกลูกบามก็งามแล้ว เขาเอามาปลูกไว้ต้นเดียวเท่านั้นนะเมื่อก่อนมีเยอะมากเลย กลิ่นเหมือนตะไคร้หอม เขือเทศเริ่มมีลูกแล้ว ปีนี้มะเขือเทศมีแค่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ ไม่พอกินหรอก ลันเตา แต่เป็นลันเตาที่ปลูกเพื่อกินเม็ด ถ้าไม่กินเม็ดเนี่ยขนาดเนี้ยเก็บไปผัดได้แล้วค่ะ ผักสลัดงามมาก งามจริงๆ ส่วนผักสลัดต้นนี้แก่แล้ว งามถั่วก็กำลังโต เศษมีเมล็ด แต่ไม่น่าจะเพาะมาไม่น่าจะเพาะขึ้น ไม่น่าจะงอกค่ะ เพราะถ้ามันงอกนะป่านเนี้ยตรงใต้ดอกเนี่ย ใต้ต้นเสจเนี่ย มันจะมีต้นเสจขึ้นเยอะเลย เป็นต้น Indian Black Tobacco ต้นยาสูบอินเดียน อินเดียนแดงค่ะ ดอกหอมหอมหอม มีเพี้ยหรือเปล่า ที่นี่ มีดอกแต่มันขม ไม่อร่อยเหมือนดอกฟักทองบ้านเรานะคะ อันนี้มันเป็นซูชินี่มันเป็นพืชตระกูลบวบ ดอกมันขมขม สลัด สองต้นนี้ก็งาม สลัดต้นนี้ก็งามค่ะ กำลังจะเบซิล เบซิลกำลังจะงอกนั่นค่ะ ไม่ใช่กำลังจะงอกงอกมาแล้ว เตางาม ไว้เก็บเมล็ดกินค่ะ งามนะ งามงามค่ะ ยังมีดอกอีกเยอะ ผักชี คงอีกเป็นเดือนถึงจะเก็บได้ พอสลีย์ มันจะคล้ายๆ celery แต่มันเป็นพอสลีย์กลิ่นคนละแบบ นี่ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ผักโขมแดง เม็ดหล่นลงมาก็งอกขึ้นมาอีกค่ะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะ นี่ ก็เก็บราสเบอร์รี่ ปีนี้หวาน ลูกเล็กลงแล้วรุ่นแรกๆค่ะ ลูกโต นี่ ลูกนี้มันมีเสียงคนพูดโทรศัพท์ ไหม มันอยู่ตรงนี้ นั่น นั่น โอ้นี่ค่ะ นี่นี่ คนพูดโทรศัพท์ อุ้ยลูกนี้ไม่ โอ้ลูกนี้ไม่สุกแต่ได้ดึงแล้ว ลูกนี้ ลูกนี้ โอ้ มันเปรี้ยวค่ะ ลูกแบบเมื่อกี้ อย่างนี้ก็ยังเปรี้ยวนะเนี่ย นี่อีกลูกหนึ่ง โอ้ไม่เก็บลูกนั้น มันถ้าสุกไม่จัดมันเปรี้ยว มีอีกไหม โอ้ย นี่ก็ไม่สุก ลูกนี้ เก็บให้ดูแค่นี้นะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปเก็บสะระแหน่ นี่ค่ะ <laughs> แวะมาดูผักหน้าร้านอาหารฝรั่ง ซูชินี่คงไม่ออกลูกแล้วแหละ เพราะว่า ซูชินี่เนี่ยมันเป็นพืชที่ ต้องการพื้นที่เยอะค่ะ เพราะมันเป็น พุ่มใหญ่ ส่วนถั่ว เยอะนะ แต่แก่แล้ว แก่ขนาดนี้กินไม่ได้แล้ว มันหยาบ นะ ถั่วแขกค่ะ เขารดน้ำ ก็ยังชั่ว อันนี้ลมดี จาราปิโน่ก็ยังไม่มีลูก ดาวเรืองชอบกลิ่นหอมของดาวเรือง อันนี้เป็นไทม์นะคะ ใบไทม์ โอ้นี่แตงค่ะแตง อาศัยโถ เขาก็น่าจะมีไม้มาสัก ไม้หนึ่งสักอันหนึ่งมาปักหลักให้เลื้อยดูสิเลื้อยขึ้นต้น จาราปิโน่ งามจังเลย มะเขือเทศนี่เป็นไม้เลื้อยเป็นพืชที่เลื้อยค่ะ มันจะมียอดอยู่ตามข้อใบเนี่ยตรงข้อต่อถ้ามันเลื้อยลงดินนะคะ งามนะเนี่ย อันนี้ก็ทาง ดาวเรืองใส่แมสอยู่ยังได้กลิ่นเลย นี่เป็น โรสแมรี่ค่ะ <laughs> มีอยู่2ลูกจาราปิโน่ อ้าว เม็ดแดงถูกเก็บไปแล้ว เหมือนพริกกะเหรี่ยงจังเลยเหมือนพริกเมืองเลย ทำไมพุ่มนี้สั้นลง ที่มันเลื้อยลงข้างล่างค่ะ ที่เลื้อยลงข้างล่างตรงเนี้ย ดูช่องามเป็นมะเขือเทศสีเหลือง นี่เป็นลาเวนเดอร์ค่ะ โรสแมรี่ โอ้พริกจะสุกแล้วอ้าวเหมือนมีเสียงเพลง basil จาราปิโน ยังงามค่ะโดยเฉพาะมะเขือเทศ ยังงาม นี่ดูต้นนั้น โอ้ ต้นเนี้ย เห็นไหมคะ ขนาดวัน เมื่อวันวานวันก่อนจุดพลุนะคนมืดฟ้ามัวดินก็ยังไม่มีใครเก็บ ไม่มีใครมาเก็บเลยค่ะ ถึงไม่มีรั้วเขาก็ไม่มาเก็บนะคะโอ้ยงามจังเลยนั่นน่ะ เอ๊ะเสียงนกหรือเสียงเพลง เหมือนเสียงเพลงจากรถ <laughs> เสียงนกค่ะ งามจัง อ้าว น้ำท่วม เขารดน้ำจนน้ำท่วม น้องโดดข้ามเลยน้อง น้องโดดข้าม น้องโดดข้าม จิ๊บ บอกหมาน้อยค่ะ สวย โอ้ยงามนะเนี่ย งามทั้งนั้นเลย โอ้ ต้นนี้ก็งาม ถ้ามันเปรี้ยวเหมือนกับมะเขือเครือบ้านเราอ่ะ ใส่ส้มตำอร่อย ชอบกินมะเขือเทศลูกเล็กๆ อยู่ทางบ้านเอิ้นมะเขือเครือค่ะ คันหน่วยน้อยๆน่ะ เบิ่งแล้วก็มีความสุขค่ะ มีความสุข โอ้ พันธุ์นี้ดีนะเนี่ย อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกโต เนี่ย งาม เนี่ยดูสิปลูกพร้อมกันนะ แต่ก็ออกดอกดกไม่เหมือนกัน แล้วก็สุกไม่พร้อมกัน นี่มะเขือเทศใหญ่ โอ้โห ต้องรอดูเขาโตจะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ฟักทองหรือเปล่าเนี่ย พาชมซะนานเลย เห็นหญ้าแล้วคิดถึงแมว แต่แมวพวกเราเพิ่งจากไปเมื่อวันวานค่ะ วันนี้วันที่ 6 ตุลา 6 กรกฎาคม 22 แมวของพวกเราจากไปเป็นตัวที่สอง ที่มาอยู่อเมริกาแมวจากพวกเราไป3ตัวแล้วค่ะ ตัวแรกนั้นจากไปตอนอายุแมว 13 ปี ตัวที่สอง Little One จากไปเมื่อเกือบ4เดือนที่ผ่านมา อายุ 18 ค่ะ ตัวที่3จากไปเมื่อวานนี้ อายุ 15 ย่าง 16 เห็นหญ้าแล้วคิดถึงเขา ฝนไม่ตก วันนี้เก็บแต่ยอดค่ะ วันก่อนเก็บไปลืมกิน มันแห้งกรอบไปเลยค่ะ ไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นด้วย นั่นค่ะที่เก็บเกือบกำลังจะแตก กินกับแกงไตปลาก็อร่อย ตรงจุดเนี้ยจะได้แตกๆหอม กลิ่นหอมทำให้นึกถึงซุปมะเขือ พอแค่นี้ก่อนค่ะ ค่อยมาเก็บอีก ห่านตัวเนี้ยอยู่ตัวเดียวมาหลายวันแล้วนะคะ แสดงว่าคู่เขาหายไป อู้วันนี้น้ำขุ่นจังเลย โอ้อยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงนั้นอีกสองตัวแต่ตัวนี้ไม่มีคู่ โอ้อยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งกำลังมาอีกสองตัว วันนี้น้ำลดได้ดูเหมือนน้ำมันขุ่นอู้กำลังมาอีกสองตัวค่ะ <laughs> เห็นไหมเขาจะอยู่เป็นคู่คู่แต่ตัวเนี้ยไม่มีคู่ หางเกด้วย หางเก ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นั่นไปแล้วนู่น เอ๊ะตัวนี้คู่เขาเป็นตัวนั้นหรือเปล่า ที่อยู่ที่เสาค่ะ <laughs> หางเกจริงๆนู่นสองตัวนั้นตัวใหญ่ ดูว่าบลูเบอร์รี่ป่าร่วงหมดหรือยังโอ้ยยังไม่สุกโอ้สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วค่ะ กินเลย เปรี้ยวๆหวานๆสุกไม่พร้อมกัน ต้นนี้ไม่มีเลยค่ะ ต้นนั้นล่ะ นี่แหละแมวPaเอมตัวลิดาวันนะคะ วันที่เขาจะสิ้น วันที่เขาจะจากไปPaเอมกับลูกพาลิดาวันขึ้นมาบนนี้แหละ วางอยู่ตรงนี้ค่ะ ต้นนั้นน่ะเขาน่าจะตัดทิ้งมันไม่ใช่ต้นบลูเบอร์รี่ มันเปรี้ยวนะคะ หวานนิดๆ ร้านที่เขาทำบลูเบอร์รี่พายขายอ่ะเขาจะเก็บไปขายเขาจะรับซื้อไว้หมดเลยนะ ดังนั้นช่วงบลูเบอร์รี่สุกเนี่ย หลายคนเขาไปเก็บบลูเบอร์รี่ไปส่งร้านมันคือร้าน orchard นะคะ ที่เป็นสวนแอปเปิลด้วยอ่ะ ยังดิบๆอยู่ค่ะ มันเป็น โอ้โหละลายหมดแล้ว จากร้านแมงโก้ มันละลายหมดแล้ว ละลายเร็วมากค่ะ อุ้ยวันนี้มะม่วงเปรี้ยว บอกลูกสาวบอกเออแม่นึกอยากกินมะม่วงที่มีสาคูอีก เพราะเห็นน้องคนหนึ่งเขาทำน้ำเต้าหู้กินกับเม็ดแมงลักเลยทำให้นึกถึงขนมมะม่วงอุ้ยมันละลายหมด ไม่อร่อยแล้วค่ะ เพราะมันเป็นไอศครีมแล้วมันละลาย ไม่อร่อยแล้ว ไปแช่แข็งดีกว่าค่ะ